สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราออกนอกเมืองนิดหนึ่งนะคะ ก็ผ่านสนามบินกำลังจะไปธุระออกนอกเมืองกันสีฟ้าเป็นสีฟ้าเลยค่ะทุกคน แดดแรงมากค่ะ วันนี้ วันนี้ <laughs> ดูเหมือนพี่จะมีคนขับรถให้นะคะ โอ้มีคนขับรถให้นั่งค่ะ ก็เราจะไปดูอ่า countertop นะคะ เราจะเปลี่ยนอ่า countertop ครัวใหม่ก็เลยจะออกไปดูนิดนึงนะคะ ออกไปดูนิดหนึ่งว่าอ่ามันจะมีอะไรให้เราสนใจแล้วเลือกซื้อได้บ้าง ไปเลือกสีเลือกดูนั่นเองค่ะทางเดินทางค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านสนามบิน มาไกลพอสมควรเพราะว่าเรามานอกเมืองค่ะ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะคะว่าพี่ป่าจะไปซื้อ countertop แล้วจะได้แบบไหนสีอะไร หรือว่าเราไปดูก่อน ก็ยังไม่รู้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ เดินทางไปด้วยกันค่ะ ไปจ้า เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเราจะมาเลือกดู countertop หรือเราจะเปลี่ยนเคาน์เตอร์ครัวใหม่นั่นเองค่ะ ก็เรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะเอาแบบไหน ก็มาดูสีสันเอ่อที่เราคุยกันมาเราก็อยากได้สีสว่างนั่นแหละ แต่มันก็ต้องไปดูก่อนว่ามัน มันจะประมาณไหนถึงจะเข้ากับความต้องการของเรา สวยค่ะทุกคน แผ่นใหญ่ใหญ่ อันนี้ look how big ใหญ่
มันเป็นแกรนิต เรายังไม่เลือกค่ะ แต่ก็อยากดูไปก่อน
ก็ เรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาสีอะไร มาเลือกช่วยกันนะคะ ทุกคน อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอะทุกคนว่าไหมอะทำความสะอาดก็ง่าย เพราะว่ามันสี <laughs> เลอะนิดเลอะหน่อยดูไม่ออกเลยนะ อุ้ย มันอยู่ไม่ห่างสนามบินค่ะทุกคน อ้าว ไปแล้ว
These are, I think, these are all granite.
ฮะ
So we have two choices, granite or quartz.
Which one better?
I think quartz.
Good quality more than granite?
Uh, they can, it's uh more uh
Valuable.
no, yeah, it's more durable for heat,
Uh-huh.
you know, like a hot pan or something.
Okay. We need to go to see inside or
Yeah, yeah, yeah. The quartz is inside. Eh,
uh
Some of these might be quartz. I don't know.
uh maybe
This is this is like the one we looked at, right?
yeah maybe we ask someone he know.
Yeah, yeah, yeah. They're inside.
Honey, look at this. This one look uh bigger. That one behind you look like a sin.
Uh, what different?
It's about the same. I don't know. It might be the same.
Have some sin ฮะ เราเรายังเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน แต่ก็สวยทุกอัน แต่ใจพี่พี่ไม่อยากให้มันอ่าเป็นสีสว่างเกินไปให้มันสีแบบประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราดูตอนต่อไปว่าเราจะได้แบบไหนนะคะ เข้าไปดูข้างในค่ะ เพราะว่าเลือกไม่ถูกมันเยอะเกินไป We go inside.
Yes.
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ข้างในนี้มันจะเป็นราคาที่แพงกว่าอยู่ข้างนอกค่ะ คนละราคาค่ะทุกคน ก็ข้างนอกจะราคาถูก แต่ที่อยู่ข้างในนี้คือราคาแพงค่ะ มันมีมากมายหลายหลากสีเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน อันนี้คือ countertop หรือที่เรามาทำเป็นครัวทำเป็นนี่ใหม่นะคะ หลากหลายสี เขาจะแบ่งเกรดแบ่งโซนเลยค่ะ ที่เราเข้ามาตอนแรกมันอยู่ข้างนอก มันจะเป็นราคาถูก แต่ตรงนี้มันเป็นของแพงอู้ทุกคนสีนี้สวย สวยมากเลยอะนี่ สีเนี้ยก็สวย ทุกคนค่ะเลือกไม่ถูกเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ปาจะพาเดินดูหลากหลายแล้วก็ อันนี้ก็สวยมากเลย แล้วมาดูกันอีกทีมาตัดสินใจกับสามีร่วมกันนะคะว่าเราจะเลือกสีไหนค่ะ สีนี้ก็สวยค่ะ อันนี้คือแค่ครึ่งเดียวนะ ถ้าเดินทั่วนะ ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราไปตกลงราคากันก่อนแล้วคุยกันก่อน เยอะเกินค่ะ เป็นโกดังเลยค่ะ <laughs>
So this is all granite. We're not going to get granite.
โอเค เขาบอกว่าอันนี้เราไม่เอาค่ะ <laughs> อู้อันนี้แผ่นใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่จริง ๆ ค่ะ เออเอาเข้าจริงๆเขาพอมาแล้วมันมีหลากหลายสี เราก็เลือกไม่ถูกหรอกเนาะว่าเราจะเอาอันไหน ก็คือ อ่า แกบอกว่าแกไม่เอาแกรนิตนั่นเอง อุ้ยช่วยเลือกพี่ปาหน่อยค่ะทุกคน เลือกไม่ถูกเลยวันนี้ก็สวย พี่ปาชอบมากเลย แต่ว่า look cool ฮะ but they don't have sign what the what the kind.
It's probably the same as this. Which this is marble.
What this is?
We don't want marble. We want
Okay,
porcelain.
marble. อันนี้ก็ไม่เอาค่ะทุกคน สองแล้ว <laughs> ที่ไม่เอา
Granite, granite, granite.
Granite. Okay, we not need granite.
Outside.
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เขามีหลายแบบ หลายขนาด หลายไซส์
เจ้านายพาเดิน โอ้ย This side only granite. Maybe we go in the front.
Here's our quartzite.
Quartzite. What your your mind thinking?
Quartz is what we want.
Okay.
Quartzite, I'm not sure. I gotta ask the guy.
Okay. ก็มีมันมี quartz กับ quartzite ค่ะ แต่ว่าสามีพี่
Yeah, it's beautiful, huh?
Yeah, my เอ่อสามีพี่เขาอยากได้โคดแล้วเราจะต้องไปดูข้างหน้า Okay, I think quartz only in the front. In here have only uh, granite. Dolomite Dolomite อันนี้ไม่รู้ว่าพ่อชอบไหม พ่อกำลังสนใจ แต่แม่ชอบค่ะ แม่มาจับหลายครั้งแล้ว <laughs> แม่จับหลายครั้งแล้ว พ่อก็เลยมามาสังเกตการณ์ไม่แน่นะทุกคนค่ะ บางทีเราอาจจะได้อ่าเคาน์เตอร์ครัวใหม่เป็นสีนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอีแม่มาจับหลายครั้งแล้ว อีพ่อก็เลยมาจับมั่ง <laughs> เนี่ยค่ะก็ สวยงามมากค่ะทุกคนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เราเลือกไม่ถูกค่ะ ก็สีนี้แหละค่ะ พี่ชอบ พี่มาจับหลายครั้งแล้ว <laughs> พี่มาจับหลายครั้งแล้วค่ะ ก็คอยดูว่าพ่อจะว่ายังไง แล้วเราดูตอนต่อไปนะคะ ก็ แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ พี่ปาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ปาด้วย เดี๋ยวเรารอดูตอนต่อไปว่าเราจะได้ countertop หรืออ่าอ่าครัวใหม่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย